สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นถึงเรื่องของผ้าเบรกนะครับ แล้วก็เรื่องของจานเบรกแล้วก็สายแล้วกันนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมทราบดีนะครับว่าว่าเบรก ตัวปั้มเบรกเป็นเป็นรุ่นนิยมนะครับ ส่วนปั๊มบนเนี่ยใช้แทบจะเหมือนกันหมดเลย ส่วนปั้มล่างเนี่ยก็จะใช้แบบนี้นะครับ แต่ทำไมเวฟร้อยยี่สิบห้านะมีขนาดแค่ร้อยไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยกิโลกรัมนะครับ แต่ว่า ซี บี อาร์ ของเรานะ มีขนาดน้ำหนักนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโลกรัมนะมันจะอยู่เหรอ คำตอบก็คืออยู่ที่จานเบรกด้วยนะครับ ของเวฟร้อยยี่สิบห้าผมวัดมาแล้วครับ ก็จะได้ ร้อยสองร้อยยี่สิบสามใช่ไหมเอ้ยสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าอ่ะสองร้อยยี่สิบห้าก็ประมาณนี้ นะครับ นี่คือความโตของของจาน ของจานเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับแต่ทีนี้ของจานของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็จะมีความโตเท่ากับสองร้อยแปดสิบ นะแทบจะสุดกล้องเลย สองร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นตามตามหลักการนะครับตามหลักการนะ พอมันหารครึ่งเนาะมันจะเกิดแรงกดอย่างนี้ กดอย่างนี้ครับ ถ้าถ้าจานเล็กลงจานเล็กลงก็จะเกิดแรงต้านที่น้อยกว่าจานที่โตขึ้น จานที่โตขึ้น ใช่ไหมแรงกดก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ พูดง่ายๆเหมือนระบบคานงัดคานดีดนะครับเพราะฉะนั้นจานจะเป็นส่วนสำคัญถ้าเราสังเกตดูว่าดัด เทน่า เวฟนะครับ ซี บี อาร์ ก็จะมีขนาดจานที่แตกต่างกัน รวมถึงจานหลังนะครับจานหลังระบบเบรกทั้งหมดที่พูดถึง เบรกหลังด้วยของ ซี บี อาร์ เราก็จะมีขนาดจานหลังที่โตกว่าขนาดของโซนิกนะครับ ถ้าถ้าหลายคนสังเกตดูนะครับ พูดถึงเรื่องจานไปแล้ว มาต่อมาก็พูดถึงเรื่องของผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกก็จะมีหลายเกรดหลายราคานะครับถึงจะใช้ร่วมกันได้กับเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับแต่เราสามารถกำหนด รายละเอียดของผ้าเบรกลงไปลึกได้อีกนะครับผ้าเบรกก็จะมีวัสดุที่ทำแตกต่างกันออกไปนะครับคุณภาพก็แตกต่างกันออกไปทีนี้ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าผ้าเบรกของรถแข่งของรถแข่งที่เราใช้นะที่เขาใช้กันนะเราจะมาใส่บ้านเอ่อมาใส่รถบ้านๆแบบเราได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็น ผ้าเบรกในบางรุ่นเนี่ยมันจะทำงานในช่วงที่ความร้อนสูงมันถึงจะหนึบนะครับ เพราะความร้อนบ้านๆเนี่ยมันก็จะแข็งโป๊ก ก็เป็นรายละเอียดของผ้าเบรกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนสุดท้ายก็เรื่องสายครับ อันนี้ก็เป็นท่อสายยาง สายยางธรรมดาครับสายยางธรรมดา ทีนี้อย่างที่เรานิยมใส่สายถักทำไมต้องถักทำไมต้องสายถัก นะครับ สายถักก็คือข้างในก็จะเป็นท่อยางอย่างนี้นะครับท่อยาง แต่เขาจะถักด้วยลวด ลวดถัก ลวดที่สวยงามนะครับลวดสแตนเลสลวดอลูมิเนียมอะไรก็สุดแท้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ยี่ห้อเขา พอถักเนี่ย เวลาเราเกิดเวลาเวลาเราเราบีบ บีบเบรกเนาะบีบ ปั๊มบนนะก็ส่งถ่ายกำลังมาสู่ปั๊มล่างระหว่างส่งถ่ายเนี่ย มันก็ต้องผ่านท่อสายยางท่อสายยางเนี่ยถ้าเกิดเรา เบรกหนักๆมันจะเกิดเขาเรียกว่าอาการบวมของท่อยางมันก็จะเบ่งออกมาแทนที่กำลังมันจะลงไปที่ปั๊มล่างตรงๆมันก็จะสูญเสียพลังงานไปในท่อสายยาง นะครับแล้วก็ ก็เลยเปลี่ยนปั๊มก็เลยเปลี่ยนเบรกกันเปลี่ยนปั๊มก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนปั๊มก็เลยต้องเปลี่ยนท่อกันนะครับทีนี้ท่อก็จะมีรายละเอียดเรื่องหัว หัวสามทางหัวเอียงเก้าสิบองศาสี่สิบห้าองศาอะไรก็สารพัดใจนึกนะครับ ที่ผู้ผลิตเขาจะทำออกมา ขายกันก็ก็อยู่กับเราจะเลือกใช้งานกันนะครับแต่ว่าหัวก็มีส่วนสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่จะรับแรงรับแรง แรงดันนะครับหัวไม่ดีเนี่ย ปั๊มแตกก็ถ้าขี่มันเร็วๆแล้วมันไม่ดีช่วงนั้นน่ะ ก็ ก็จินตนาการเอาเองครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ เรา เพราะฉะนั้นระบบเบรกเป็นอีกหนึ่งระบบที่สำคัญต่อความปลอดภัยมากนะครับ ผมก็ไม่อยากยุ่งผมก็ใช้ของเดิมไปนะครับแต่ว่าของเดิมก็พอในระดับหนึ่งแล้วนะครับ พอในระดับหนึ่งแล้ว อ่ะสุดท้ายก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ยังสงสัยเรื่องระบบเบรกอยู่ นะครับก็ได้อธิบายไปหมดแล้ว ครับว่าเบรกสายอะไรนะ ส่วน ส่วนเรื่องอะไรกัน ส่วนเรื่องน้ำมันเบรกที่ใช้นะครับน้ำมันเบรกที่ใช้ก็ ที่ตรงฝาปิดนะครับเขาก็จะบอกนะครับถ้าเราสังเกตดูนะครับ เขาก็ให้ใช้นะครับ ลิควิดนะครับของเหลวนะครับ นี่น้ำมันน้ำมันที่ใช้ก็ก็จะเป็นดอทสาม หรือดอทสี่นะครับนะฮะ brake fluid นะฮะ use only dot สาม or dot สี่ brake fluid นะ dot สาม dot สี่ทีนี้รายละเอียดเรื่อง dot สามกับ dot สี่นี่เดี๋ยวผมจะเอาไว้วิดีโอต่อไปก็แล้วกันนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ